สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK นะคะ คลิปนี้เป็นรถ Toyota Vios นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตัดนะคะ ราคา 89,000 บาทนะคะ ไม่เคยแก๊สค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ขับดีมากๆนะคะ รถปี 06 นะคะ รถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ แอร์หนาวนะคะ เพลงเพราะ รถพร้อมใช้งานมากๆ ซื้อไปก็สามารถที่จะใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมแล้วเนาะ สนใจไปดูรถคันนี้นะคะ นิคมบางปะอินอยุธยานะคะ เบอร์โทรคนขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อไปดูรถนะคะ ไปทดลองขับนะคะ สามารถโทรนัดกับคนขายได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทร รถได้นะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปขออภัยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ ราคายังต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือ 2 JK ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ